กราบสวัสดีมิตรรักป่านสุดที่รักทุกท่านนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยอาจารย์เปิดสิทธิ์หลวงปู่เกือนณวัดบางสล็อตนะจ๊ะเราอยู่กันที่ W Star เก้าสิบเก้า นะครับผู้ชมครับว่าจัดอีกหนึ่งเกมกับ Buffalo Rising ครับเกมนี้ได้แก่ควายของป้าพรนะป้าพรและควายของเขานะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ มีงบอยู่หมื่นเดียว ต้องเล่น bet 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 เอาไปสามสิบดีกว่าคุณผู้ชมครับสามไม้ เล่นให้ป้าพรดูหน่อย ป้าพรรอลุ้นอยู่ ว่ามาเทสแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ป้าพรเป็นพวกชอบสุ่มนะ เหมือนเขาบอกว่าให้สุ่มจากซ้ายไปขวาหรือทุกอย่างผมไม่รู้อ่ะผมสุ่มมั่วไปก่อนนะ เอ้าสิบคูณห้าสายกลาง เกือบจะสิบคูณสิบ คูณหนึ่งอยู่ตรงกลาง มาป่าเอ้า หอนไปคูณหกคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีอะไรจ่อนะจ๊ะ โอ้เลขเก้าแต่ไป ยังไงต่อครับตอนนี้เลขสิบมาไหม ไม่มา ปึ๊บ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 ว้าวอีกครับ ว้าวไปอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ทรงแบบนี้ ป้าพรบอกว่าตอนซีซั่นแรกป้าพรเชียร์เกมนี้นะ Buffalo Rising Mega Way นะคุณผู้ชมครับ รอบนี้มาป้าพรสุ่มได้เกมนี้เป็นผู้นำเป็นผู้ควบคุมเกมนี้ครับ คิว เก้าสิบหกบาท เคด้วยตัวเจ เออไม่ได้ อุ้ยวายมาสวย เอ ด้วยแน่นมากสุ่มมา สิบ เอ ตอนนี้ ห้าพันเจ็ดสิบหก บาทแตกคุณผู้ชมครับเป็นสามสิบของเรา แตกซะงั้น โอ้โห เอาว่าควายมาดูดีมีราศีมีรุ่นครับห้าร้อย ห้าพันเจ็ดสิบหก บาทแล้วก็ตัวคิวแตกไปกันที่เก้าอีกสี่ร้อยแปดสิบบาท ตัวเอมาหน่อย ควายป้าพรดูดีเหลือเกินครับเลขเก้าแตกไปคุณผู้ชม ป้าพรสอนท่ายากครับ หกพันสองร้อยสิบเก้า บาท ตุ้มตัว A ครับไปอีกห้าร้อยเจ็ดสิบหกคุณผู้ชม คูณสิบสามไปแล้วก็อะไรยังไงต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมว่ะ โอ้ไม่ได้เล่นควายนานควายแตกเลยคุณผู้ชม หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทก็สองร้อยกว่าเท่านะ พอได้ลุ้นอยู่พอได้ลุ้นอยู่โอ้ป้าพรอย่างนี้ดีใจ ยิ้มหมากกระจายนะคุณผู้ชมครับ ยิงน้ำยิ้มน้ำหมากกระจายฟันดำไปหมดอะป้าพรอะ เขียวหมากอุ้ยเพชรแม่งไม่มา เราดูไม้สองก่อนเอาไงกับมันดี ตึง ตึงตึงตึง ไม้สุดท้ายปิดด้วยห้าคูณสิบหรือเปล่าคุณผู้ชม ฮะ ตึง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 เค ปัญหาหมื่นเวกันนะ เดี๋ยวตอนไลฟ์ บี พี All Day ผมจะ ปัญหาหมื่นเวก่อนแล้วค่อยซื้อดีกว่าเนาะ ยังไงผมก็ยังเชื่อมั่นหมื่นเวอยู่ครับ เพราะตอน พี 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 จี ไม่รู้จะปั่นหาอะไร <laughs> ไม่มีอะไรให้ปั่นให้เราลุ้นอะปั่นหาออกหาเหว แม่งปั่นหาหมื่นเวยากยังวะ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเว อ่ะมาแล้วหมื่นเวของเราไปมาที่สองคุณผู้ชม เอา ตึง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 เมื่อกี้มัน คูณหนึ่งอยู่ตรงกลาง แม่งไม่เปลี่ยน คูณสิบเหมือนเดิมคูณห้าเหมือนเดิม สิบห้าอยู่ตรงนี้โอ้โหห้าคูณหนึ่งแม่งอยู่ตรงกลางหมดเลย ปะโท เจ๋งกระบวยครับแบบนี้ อยู่ไว้ว่ามันขโบดีนะเหมือนเล่นไวกิ้งห้าคูณหนึ่งอะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ หุย สามร้อยเจ็ดสิบ คูณสามเข้าไป เฮ้ย เก้า อีกหนึ่งเกมที่มีการสวนนี่ก็ ทวยเทพนะ มีทวยเทพป่าวะ ไม่มีทวยเทพว่ะคุณผู้ชมครับ Legacy of God ไม่อ๋อมีนี่ว่ะมีมีมี Legacy of God ด้วย แล้วก็ เคด้วย มี Legacy of God มีตกปลาเมกะเว ปึ๊บกวาง เก้า เอ มา เก้า เอ เจ เก้า เอ เจ ล่วงต่อ โอ้โหเป็นสิบมาซะอีกปะโท อ่ะจบครับได้มา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะ มา หมื่นเวเจอละแถมแตกด้วย สุ่มแม่งที่เดิมอ่ะ เฮ้ย มีคนอยากเห็นห้าคูณสิบด้วยแหละผมว่านะ โอ้โหสิบห้าคูณหนึ่งไอ้คูณหนึ่งไม่ก็ไม่เปลี่ยนนะคุณผู้ชมอยู่ตำแหน่งเดิมเลยเนี่ย ทั้งคูณสิบคูณห้าอยู่ตำแหน่งที่เดิมเลย กวางแตกไป สิบคิว โอ้โห จะดูดีมีราศีได้ต้อง สุ่มสิบห้าคูณสิบอาจจะแตกมั้ง หรืออาจจะว่าวนะเดี๋ยวรอบหน้าผมเล่นห้าคูณสิบดูแล้วกันนะคุณผู้ชม สุ่มได้ห่วยมาก ห่วยเซ็งกระบวยเออเจ๊งกระบวย เก้า เอ ตัว J ครับกับ A ไปสามร้อยหกสิบบาท เลขสิบตัวคิวมาหน่อย พับไม่มา เลขเก้ารอบครับคุณผู้ชม แปดรอบสุดท้ายของเราโอ้ยเพิ่งคูณได้อะแตกไปสี่ครั้งนะ เอร้อย ซัมซุง เอร้อย มีที่ไหนเรา มีตาโป้ป่ะ โอ้โห โอ้ คิว เอ สองร้อยสี่สิบบาทครับผู้ชมแล้วก็แต่เก้าตัว เค เอา J ได้อยู่โอ้เจ็ดร้อย เฮ้ยควาย ควายมา โอ้ยควายน่าจะมาแล้วควาย ควายเถอะไม่ร่วงนะคุณผู้ชมครับ สี่ตัวอย่างน้อยก็ หลักพันนะแตก เอ โอ้โหสี่ร้อยแปดสิบ ฮ่า รอบสุดท้ายแล้ว จบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท กากเกลือชิบเป๋ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทครับคุณผู้ชม อ่ะอีกหนึ่งไม้ห้าคูณสิบเดี๋ยว กำไรเหรอโอ้ยหมื่นสี่พันสี่ร้อยเว กำไรบ้างก็ได้มั้ง ปั่นแตกแล้วเขาบอกว่ามักจะซื้อไม่แตกใช่ไหม เอาคอมโบสามรอบว่ะ งั้นผมเชื่อใน ยุทธวิธีผมแล้วกันนะปั่นแตกสามรอบกับหมื่นเวครับ ซื้อเลย ห้าคูณสิบ เล่นห้าคูณสิบดูบ้าง เลย ฟิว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 ว้าวครับดอกแรก เออ จ้ะ ขอบคุณ โอ้ เก้าแปดร้อย ทีสุดท้ายทีเดียว รอบเดียวดอกเดียวได้ โอ้แปดร้อย วู้ตาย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  อ่ะ มันจะไม่สุ่มได้สิบห้าคูณสิบเลยหรือยังไงวะเนี่ย เพชรมันก็ไม่มาห้าเม็ดสักที สุ่มที่เดิมดิ โอ้ เออดวงกู สุดจัดมันไม่เปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชมสิบห้าก็อยู่ที่เดิมส่วนตัวคูณแม่ง ติดเหงือกอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม เค คิว โอ้สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งอ่ะ เสียดายมันคูณหนึ่งอ่ะ โอ้ อ่ะสี่รอบ คิวเก้าเก้า เอมาไหมเอมาไหม เอาสิบได้อยู่อุ้ยเอ J K A เอา K ได้อยู่ J A ควาย โอ้ เฮ้ย K หมาป่า เออยังดีโว้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ หมาป่าไปเจ็ดสิบสอง เออ คูณแปดไปคุณผู้ชมครับ สองรอบสุดท้าย ห้าคูณหนึ่งแตกเฉยว่ะ ควายมา เอาควายมา สี่ตัวเจ็ดร้อยยี่คุณผู้ชม โอ้โห วาฟโล เนี่ยมาสี่พันห้าสิบสอง สองร้อยเท่าแล้วเนี่ยเบ็ดยี่สิบเนี่ย ห้าคูณหนึ่งแตก เอออย่างที่ป้าพรพูดไว้ห้าคูณหนึ่งก็แตกนะเกมนี้ <laughs> พยายามตามทุนคืนอยู่คุณผู้ชม ตึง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  ดูซิว่ามันจะไม่เปลี่ยนเลย เออ แม่งตัวคูณไม่เปลี่ยนจริงนะคุณผู้ชม แม่งล็อกตัวคูณลงที่เดิมอะ ตัวคูณตำแหน่งเดิมทุกตัวครับ เปลี่ยนเบ็ดก็แล้ว อะไรก็แล้วก็ยังลงที่เดิม ควาย ควายมา คอมโบแตกกระเสือหน่อยดิ สุ่มมา Q K A กวาง จบ กูขอ Q K A เนี่ย ไม่ให้ จีนแดงชัดๆ เฮ้ย สิบห้าคูณหนึ่งมันไม่แตกจริงเว้ยเฮ้ย คอมโบหน่อยดิวะเออเอาไม่คอมโบอีก กินยากกินควายเนี่ย เก้า จบ จบแล้วจบแล้ว เฮ้ย คิว คูณหก เออ จบจริงว่ะ จบจริงว่ะ จบจริง แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน เจ คูณเจ็ดเข้าไปคุณผู้ชมครับ จบ ควายจริงๆ โอเคบ๊ายบายครับ